สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น วโรยาสปอร์เห็ดหลินจือกระเทาะเปลือกสายพันธุ์ เอ็ม จี สอง โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะ
สวัสดีปัจจรีครับแหมขอต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่ครับ แต่ว่ายังเป็นเราเหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ยกเว้นบ่ายนี้ อาจจะมีคนที่ฐานะเปลี่ยนไป
เดี๋ยวก่อนพี่ก็พยายามคิดแบบนี้แหละ
เออเออ
คิดมาตั้งแต่เด็กจำได้นะ
ค่ะ
คือซื้อลอตเตอรี่มาตั้งแต่เด็ก
อืมอืม
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะ เราก็ซื้อขำๆเสี่ยงโชคของเราไป
ค่ะ เออเออ
ไม่เคยถูกรางวัลใหญ่ๆสักที
เหมือนกันเหมือนกัน ใช่ไหมคะแต่สำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะแบบว่ามีบุญมา หรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเล่นกันสนุกสนุกขำๆอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
อืม
แต่อย่าให้แบบเดือดร้อนตนเองและครอบครัวเป็นพอ
ใช่นะฮะเอาพอขำๆนะฮะอ่ะวันนี้เจอเราสองคนแน่นอนครับแปดโมงสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปทางททบห้ากดเลขหนึ่งเจอเราสองคนแน่นอนกับห้าเช้าเมาส์ใหญ่
ค่ะ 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 อืม เมา
พูดถึงเรื่องของหวยหรือลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
มีบ้านหลังหนึ่งครับ เป็นบ้านที่มีไอเดียพิสดารมาก ก็คือ
อืม
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนชอบเล่นหวยหรือเปล่านะฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเสร็จแล้ว
ค่ะ
ไม่ถูกก็จะเอาสลากกินแบ่งอันนั้นเนี่ยมาแปะเอาไว้ที่บ้านฝาบ้านฝาบ้าน
อ๋อ เออ
แปะมากเข้ามากเข้ามากเข้า
ค่ะ
จนได้ชื่อว่าเป็นบ้านลอตเตอรี่ครับ
เออเออดีนะคะคือ
เขาก็บอกว่ามันดูสวยดีนะ
อืมอืมอืม
มันดูเหมือนเป็นวอลเปเปอร์นะอะไรอย่างนี้
คือนี่คือเหตุผลของเขานะคะทีนี้เจ้าของบ้านเนี่ยชื่อว่าพี่วิชัยพ้นภัยพานนามสกุลเท่มากเลยนะคะเขาก็เอาใบสลากกินแบ่งเนี่ยมาติดตกแต่งภายในบ้านอย่างเจ๊บอกคือติดทุกจุดเลยผนังห้องเสาคานตู้เสื้อผ้าห้องนอนห้องครัวซึ่งหลายคนถามว่าทั้งหมดมีกี่ใบพี่วิชัยบอกว่าไม่เคยนับแต่ว่ากะด้วยสายตาคร่าวๆเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นๆใบนะคะเพราะว่าแกเป็นคนชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วแล้วก็ชอบซื้อสลากกินแบ่งซื้อเป็นประจำมานานหลายสิบปีแล้วแต่ละงวดเนี่ยก็จะซื้อตามกำลังที่มีอันนี้ถูกต้องเลยบางงวดก็ซื้อน้อยบางงวดก็ซื้อเยอะส่วนที่เคยซื้อมากที่สุดเนี่ยประมาณสามสิบแปดใบต่องวดนะคะหลังจากนั้นก็เริ่มสะสมมาโดยตลอดเลยค่ะ
อืม อืม ทีนี้ไอเดียนี้แกก็เริ่มมาตั้งแต่ปีห้าสองนะฮะจนมาจนมาถึงปัจจุบันนี้แหละนะฮะส่วนใหญ่ก็เคยถูกรางวัลบ้างนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้างรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้านี่พอมันเริ่มเยอะขึ้นเอ๊ะจะเอาไปทิ้งก็ใช่เรื่อง
อืม
ก็เลยเกิดไอเดียว่าเอามาแปะเอาไว้ที่ฝาบ้านดีกว่าเหมือนเป็นความทรงจำอะไรแบบนี้นะฮะ
อืมอืม ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือเขาอาจจะชอบและอีกอย่างหนึ่งพอทิ้งไปก็รู้สึกว่าพอเวลาไปซื้ออ่ะมันเป็นเงินถูกไหมแต่ทิ้งไปเอ๊ะเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเงินหรือเปล่าก็เลยเก็บเอาสลากเหล่านี้ไว้เป็นความทรงจำว่าเคยซื้อไปในปริมาณที่ตัวเองใช้เงินไปเท่าไหร่นะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ใช่เลย
ทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยก็หวังว่า
อืมอืม
ไม่หยุดนะจะเสี่ยงโชคไปเรื่อยๆจนกว่าวันหนึ่งจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม เออนะคะเป็นความชอบส่วนตัวด้วยอะไรแบบนี้เพื่อนบ้านก็ชื่นชมนะคะเพราะว่าแปลกดีทีนี้ในส่วนของลูกสาวบ้างลูกสาวบอกว่าคุณพ่อเนี่ยชอบเสี่ยงโชคนะคะลูกๆก็ไม่ได้ว่าหรือว่าห้ามปรามอะไรเพราะว่าคุณพ่อเองก็ทำงานแล้วก็รับผิดชอบครอบครัวดีมาโดยตลอดเลยก็มองว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลทีนี้เวลาใครมาเยี่ยมที่บ้านเนี่ยทุกคนก็ชื่นชอบหมดไม่มีใครว่าอะไรนะคะบางคนเนี่ยมาถึงก็ขอเซลฟี่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับผนังลอตเตอรี่นะคะ
อืม อืม อื ม นะเก๋ดี
อืม
น้องรู้ไหมว่า
ค่ะ
ตอนนี้มันมีแฟนเพจที่ซื้อขายของเก่ากันนะ
อ๋อ
เขาเอาลอตเตอรี่เนี่ยตั้งแต่สมัยปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสาม สิบห้า
เออเออ
แล้วก็ขาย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 เก็บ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 นะ
ค่ะ
ใบหนึ่งเอาไปว่าไม่ถูกรางวัลเนี่ยใบเดียวนะ
อืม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 
ไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย บาท
อุ้ยเพราะมันแบบคลาสสิกใช่ไหมของเก่าไปแล้วเออ
น้องคิดดูสิ เออ อีกหน่อยบ้านแกเนี่ยรับรองนะมีมูลค่ายิ่งกว่า
ใช่ค่ะ มหาศาล
อืมนะฮะ
คุณเข้าไปเลย
เก๋ๆว่ากันไปนะฮะพี่วิชัยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะแกมองโลกในแง่ดีเนาะคือไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแกก็เก็บเอาไว้สะสม
ใช่นะฮะมาที่อีกหนึ่งงานครับงานนี้เป็นงานใหญ่ครับของดีของจังหวัดอุดรธานีจัดกันมาแล้วหลายต่อหลายจังหวัดเหมือนเป็นรถโชว์ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนะครับจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งถึงห้าสิงหาคมนี้ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีก็จะจัดงานนี้ครับงานนี้มีชื่อว่า The Best of อุดรธานีของดีเมืองอุดรครับก็ถือว่าเป็นการปิดโครงการอย่างยิ่งใหญ่นะครับที่ประทับใจที่จังหวัดอุดรธานีที่เป็นจุดเริ่มต้นนี่แหละ
ใช่เลยค่ะและคราวนี้เนี่ยเขาไปจัดกันที่ศูนย์การค้าโพสีวิลเลจนะคะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเพียบห้าวันตลอดเวลาการจัดงานเลยแล้วก็มีกิจกรรมสันทนาขออภัยสัมมนาให้ความรู้ต่อยอดผลผลิตให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นด้วยนะคะทั้งกิจกรรมสาธิตการเขียนลายไหบ้านเชียงแบบนี้กิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกของเยาวชนการแสดงศิลปวัฒนธรรมแล้วก็การแสดงแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไทยสุดอลังการนะคะน่าประทับใจที่สุดด้วยชุดผ้าไทยร่วมสมัยและราชินีผ้าไทยโดยนางแบบกิติมศักดิ์แล้วก็ยังมีชุดผ้าไทยโบราณด้วยนะคะหาชมได้ยากโดยนางงามกุลสตรีศรีรัตนโกสินทร์และธิดาผ้าหมี่ขิดค่ะ
ก็แน่นอนที่สุดครับจะมีของดีเต็มไปหมดเลยนะครับโดยคัดเลือกมาจากผู้ประกอบการของดีของจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ รายขึ้นไปที่มาเข้าร่วมในงานนี้เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งถึงห้า สิงหาคมนี้นะครับไปเลือกซื้อของดีๆของที่จังหวัดอุดรธานีได้นะครับรับรองว่าได้ของดีติดมือไปอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีของที่ระลึกไหบ้านเชียงแล้วก็มีกิจกรรมสาธิตให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วก็ทดลองเขียนลายด้วยตัวเองเลยนะคะและยังมีผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ขึ้นชื่ออย่างรองเท้าหนังวัวแท้อันนี้ถ้าใครเคยแบบว่าใช้แล้วหรือเคยซื้อไปใส่เนี่ยเขาบอกว่ากระชับมากเดินสบายด้วย
ใช่ หรือคนชอบของกินอ่าอาจจะอยากแบบโอ้ยมีของกินอะไรเยอะแยะบ้างนี่ไงปลาร้าหลนเงี้ยส้มตำแจ่วบองน้ำพริกหมูหมูปิ้งนะฮะ
ค่ะ อืม อ่า <chuckles> ค่ะ อือหือ อ่า
อาหารง่ายๆแต่ว่าถูกปากแน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มแปรรูปอย่างน้ำเสาวรสนะครับน้ำผึ้ง ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อความงามสมุนไพรเพื่อสุขภาพครับ
ใช่ค่ะ ทั้งนักธุรกิจและก็ผู้เข้าชมงานนะคะ หากมองเห็นช่องทางที่จะทำธุรกิจกับสินค้าดีเมืองอุดร เชิญร่วมเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการได้เลยในงานนะคะ ทันทีคือคิดได้ปุ๊บตัดสินใจได้ปั๊บเจรจากันได้ทันทีเลย
ใช่แล้วก็ทุกครั้งนะครับที่เขามีการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะมีรางวัลแจกให้กับคนที่มาร่วมงานเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมถ่ายภาพเอาไปแชร์นะฮะเป็นบรรยากาศในงานนี่แหละแล้วก็มีการติดแฮชแท็กโดยเฉพาะใครก็ตามที่ถ่ายภาพสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทะเลบัวแดงนะครับซึ่งเป็นแหล่งมรดกของบ้านเชียงอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเงี้ยเราเอาไปโพสต์ใน Facebook แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า the best of อุดรธานีหรือว่าของดีเมืองอุดรเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกันในงานด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมการแสดงนะคะ มีเกมมีประมูลสินค้าด้วย อย่างประมูลสินค้าเนี่ยราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่รู้ไหมเจ๊หนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ ราคาประมูลเริ่มต้น หนึ่ง บาท ดังนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ กับงานครั้งนี้ค่ะ The Best of อุดรธานีของดีเมืองอุดร หนึ่งถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ ย้ำอีกครั้งที่โพสีวิลเลจจังหวัดอุดรธานีค่ะ
วันก่อนมีแขกรับเชิญมารายการเรานะครับก็เป็นศิษย์เก่าและก็ศิษย์รุ่นปัจจุบันนะครับของสวปอมศนะครับวันนี้มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งชวนคุณนะครับที่เป็นศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะครับไปร่วมกันรำลึกความหลังนะครับครั้งเมื่อตอนเรียนอยู่ที่นี่ครับหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงของสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับกับงานคืนสู่เหย้าชาวมศครับพฤหัสบดีที่สี่สิงหาคมนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปงานจัดที่ห้องพฤกษชาติพระทรงชัยวปอครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไปร่วมตื่นตาตื่นใจกันนะคะ กับการแสดงสวยงามแสนสนุกสนานโดยนักแสดงกิตติมศักดิ์ค่ะ จากรุ่น หนึ่งถึงห้า เลย รุ่น หก และรุ่น เจ็ด แล้วก็ซาบซึ้งประทับใจกับไฮไลท์พิเศษนะคะ กับการแสดงชุดบ้านเกิดเมืองนอน เพราะว่าการแสดงนี้เนี่ยเขารวมพลังทุกรุ่นเลยมาร่วมกันในงานคืนสู่เหย้าในบรรยากาศที่อบอวลด้วยความรักและความผูกพันค่ะ
แน่นอนครับก็จะมีงานแสดงตลอดทั้งคืนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นมินิคอนเสิร์ตจากวง Grand X นี่นะฮะน่าจะถูกใจนะฮะมาร้องเพลงเล่นดนตรีแล้วก็ยังมีการลีลาศหรือว่าคนที่ชอบแดนซ์ก็จัดให้เช่นเดียวกันนะครับแต่บรรยากาศก็จะเป็นไปอย่างอบอุ่นและกันเองมากๆครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ แถมอิ่มอร่อยกับซุ้มอาหารแล้วก็เมนูเด็ดนะคะ ที่เขาว่ากันว่าเหมือนยกเยาวราชเอามาไว้ในงานอย่างนั้นเลยนะคะเจเพื่อให้พี่ๆชาวมศเนี่ยเลือกลิ้มชิมรสกันค่ะ ทั้งอาหารเครื่องดื่มกันแบบจุใจเลย ซึ่งงานนี้ชาวสวปอมศตัวจริงเสียงจริงห้ามพลาดนะคะ
ใช่ครับใครที่ว่างก็แวะไปได้เลยนะครับแต่งตัวสบายๆในสไตล์มศนี่แหละนะฮะไปสนุกสนานแล้วก็คืนสู่เหย้าในอ้อมกอดของบ้านของเรานะครับสี่สิงหาคมนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ห้องพฤกษชาติพระทรงชัยวปอครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เรียนเชิญพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ
ช่วงหน้ามีแขกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนะคะ
อืมแต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวอุบไว้ก่อนแล้วเจอกันครับพักสักครู่ครับ
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคน ท้องอืดเคี้ยว Air X อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คัดจมูกเนื่องจากหวัด ใครก็เป็นได้เหมือนกัน นั่น ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีจำหน่ายแล้วใกล้บ้านคุณ
ยกล้อบันเทิงห้าบึ้นบึ้น พบกับพวกเรานะครับที่จะมายกล้อบันเทิงฮะเสิร์ฟข่าวแซ่บแบบ happy กันทุกเช้าครับ
ทั้งบันเทิงไทยบันเทิงเทศ สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติ
ทางททบห้าบึ้นบึ้น
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น แคนดี้ฟลาเวอร์กระเป๋าสวยกันน้ำหลากสีไม่ซ้ำใคร ครีมบำรุงและกระชับผิวทรวงอกบูเบน
กลับมาช่วงที่สองกับห้าเช้าเมาใหญ่นะครับวันนี้เชิญแขกรับเชิญที่เรียกว่ามีแรงบันดาลใจที่ดีนะครับในการที่จะเอาใจเขาเรียกว่าเอาชนะใจตัวเองที่ทำให้ตัวเองมีรูปร่างที่ดีและสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยนะครับขอต้อนรับทั้งสามท่านเลยครับน้องปุ๊กกี้กุสุมาตันสกุลนะครับคุณน้ำฝนสุภัตราใจวังแล้วก็คุณบิวตี้สุชาดาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดูแลรูปร่างครับสวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากันพรึบขนาดนี้เนี่ย
พรึบค่ะ
<laughs>
ไม่สวยไม่ได้แล้ว
พรึบพรับ
อืม
โอ้โห ขอบคุณนะคะ
แต่ก่อนจะสวยนี่ได้ข่าวว่าชีวิตก็พังกันมา
พังอะค่ะ เพราะว่าอย่างปุ๊กกี้อะพังแต่มีความสุขเนาะ
อ่ะคือคืออย่างนี้การมีลูกถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังจากมีลูกแล้วเนี่ยจะมีความสุขกับการกินอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าบางทีเราก็ลืมตัวไง
อืม
เลี้ยงลูกเหนื่อยอะพอลูกคลอดออกมาแล้วก็ยังใหญ่อยู่ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะว่าใหญ่ขนาดไหนคะนั่นคือรูปหลังคลอดนะคะ ต้องเห็นเลยว่า <laughs> น้ำหนักแบบ แปดสิบสองกิโลค่ะ
ค่ะ
คือเยอะมากนะคะเยอะมากๆเลยต้องดูแขนนะคะ
อืม
แล้วก็ดูช่วงเอวดูขาเทียบกันกับตอนนี้นะคะ คือเทียบกันไม่ได้เลย นี่ขาปุ๊บแค่แค่แค่นี้เองนะเนี่ยตอนเนี้ย
อืม เหลือครึ่งหนึ่งได้
ขาเล็กมาก
ขาเล็กมากค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้
ไม่แล้วไม่ใช่เพิ่งจะมาแต่งตัวกันในก่อนเข้ารายการนะ
อ่า
ค่ะ
ลงจากรถมาก็มาแบบนี้แปลว่าไปเดินตลาดท้องถนนก็แต่งตัวแบบนี้
ชุดนี้
ชุดนี้ไปรับลูกสาวที่โรงเรียนก็ชุดนี้
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะทุกวันนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลค่ะ ลดลงไปถึง สามสิบเจ็ด กิโล
อืม
ส่วนเอวในรูปนะคะคือ สี่สิบ นิ้วค่ะ ทุกวันนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นิ้วเล็กมากนะคะเอาสิอยากได้ไหม่คะ
เออเอาสิ นี
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่
เดี๋ยวก่อน
ราคา
ถ้าถ้าเหลือเหลือก็แบ่งๆมานะเดี๋ยวรอหุ่นดีก่อน
โอเคค่ะ
เออเออ
นะคะปัจจุบันนะคะเอวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะหายไปถึง สิบห้า นิ้ว
อืม
โอ้
อย่างปุ๊กกี้เนี่ยตัวปุ๊กกี้เองนะคะต้องบอกว่าใช้เวลาเร็วมาก สองสาม
ค่ะ
วันนี่ สองสามกิโลนะพี่บิวตี้นะ
สามกิโลได้
โอ้
หายไปเร็วมากนะคะส่วน
อืม
สิบ กิโลนี่ใช้เวลาไม่นานค่ะ
อืม
จะบอกว่าเดือนหนึ่งแต่ว่ามีทริคพิเศษคือจริงๆเขาให้ทานวันละสองซองปุ๊กกี้ทานวันละสามซองคือเมื่อไหร่ที่คุณทานข้าวเช้ากับวันเย็นคุณทานก่อนเลยอย่าง
อืม อืม
ค่ะ
นี้นะคะเพราะฉะนั้นลดรวมๆแล้วสามสิบเจ็ดกิโลเร็วมาก
อืม
นะคะนี่นี่คือกางเกงที่ใส่ตอนกลับไปเล่นละคร
อืม
เอวสี่สิบสี่เป็นคุณแม่ยังได้อีกนะคะแต่ทุกวันนี้ที่ใส่มาวันนี้นะคะคือ
ค่ะ อืม
เอว ยี่สิบสี่ เท่านั้นเนี่ยตัวเดียวกันเลยคนละสี
โอ้โห
Disco Pants ไซส์ S เท่านั้นนะคะ
แทบจะครึ่งนึงอ่ะ
อีกเท่าหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะมีสิทธิพิเศษสุดๆเลยคือเราลดสูงสุดให้ถึง
โอ้
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคุณต้องรีบโทรที่
อืม
ศูนย์ สอง แปด หก สอง สองพัน แล้วจะมีสโลแกนประจำตัวนะคะคือยิ่งกินยิ่งสวยยิ่งรวยยิ่งสาวแล้วเราให้แค่ห้าสิบสายแรกเท่านั้นค่ะ
อืม นี่คือตัวอย่างแรกนะ
น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับที่เขาผอมได้จริงและสวยได้จริงนะครับไปดูที่น้ำฝนบ้างดีกว่าน้ำฝนของน้ำฝนเป็นยังไงครับ
น่ะ อืมอืม ค่ะ
อายเลยอ่ะเพราะว่าพี่ปุ๊กกี้นี่คือเขามีน้อง
อืม อ่า
ค่ะ
แต่ฝนเนี่ยไม่มีน้อง ยังไม่ได้แต่งงาน
ค่ะ
แต่ไปไหนมีแต่คนบอกว่าท้อง
โอ้ โอ้
ท้องเมื่อไหร่จะคลอดเมื่อไหร่จะคลอด
ค่ะ
ตอนตอนแรกตัวเองไม่รู้สึกตัวเท่านั้น แต่พอมีคนทักเยอะๆ
ค่ะ
เพื่อนค่ะ
อืม
เอารูปเก่าไปแชร์
ค่ะ ค่ะ
ในเฟซ
อืม
ในไลน์กรุ๊ป
ค่ะ
โอ้โห
รูปใบเดียวที่ทำให้เกิดเรื่อง
รูปใบเดียวพังเลย ตอนนั้นน่ะน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้ากิโล
ค่ะคือใบนี้เลยใช่
อืม
ใบนี้เลยค่ะแชร์กันคือลืมตัวคุยโทรศัพท์แล้วเพื่อนแอบถ่าย
ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเหลือ สี่สิบห้า
เออ
เดือนหนึ่งสิบโลเลย
นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อ่า รอบเอวตอนนั้นที่ไปไหนใครนึกว่าแบกท้องนึกว่ามีน้องอ่อนแบบท้องอ่อนๆ ตอนนั้นรอบเอวประมาณ
ค่ะ
สามสิบเอ็ด นิ้วปัจจุบันเหลือ
อืม
ยี่สิบห้า ลดไป หก นิ้ว
ค่ะ
อืม
สัดส่วนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนก็คือกลับไปดูกางเกงตัวเก่าอะค่ะ
อืม
ก็คือมีเหมือนกันมีเหมือนพี่ปุ๊ก
ค่ะ
นี่
เอามาโชว์เลย
เวลาหนูซื้อกางเกงหนูมีเคล็ดลับ
เห็นไหม
ค่ะ
ก็คือหนูต้องซื้อที่ทรงขาใหญ่ๆ
ค่ะ
อืม
บานๆ แล้วก็เป็นแบบนี้เท่านั้นต้องเ
อ่า
อ็กซ์ แอล ต้องเป็นไซส์พิเศษเสื้อผ้าแฟชั่นนี่คือใส่ไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
อืม
ปัจจุบันนี้แบบใส่ไซส์ S แล้วก็ไปที่ไหนก็คือซื้อเสื้อผ้าแบบแบบที่เขาขายแบบ free size อะใส่
อืม
ค่ะ
ได้เลย แต่เมื่อก่อนเนี่ยต้องเลือกเฉพาะจริงๆ ใส่ไม่ได้เลย
อืม
อืม
แต่ว่าไม่ได้ท้องนะ แต่เหมือนมากต้นแขน
ของของเขามี
ค่ะ
ต้นขา
ทริคพิเศษเรื่องของการทาน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบสูตรเร่งด่วนของเรายังไงครับ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกันช่วงแรกน้ำฝนทานเหมือนกันเลย
อืม
เช้ากลางวันเย็นอย่างนี้เลยค่ะ
อืมอืม
คือทานก่อนเลย แล้วก็ชอบมาก
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลย มันเห็นผลจริง
อืม
ฝนเลยมาแนะนำต่อค่ะวันนี้
เขามาจากเชียงใหม่
อืมอืม
มาจากเชียงใหม่
คือจริงๆถ้า
มาไกลนะ
ใช
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ใช้จริงๆแล้วลดจริงๆเนี่ยเขาจะไม่มาหรอกเพราะไหนจะค่ารถ่ค่าอะไรก็ไม่คุ้มกัน
่ ใช
อืม
ใช่แล้ว
อืม
ทีนี้ที่พูดกันเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะมันลดได้อย่างไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็มีหลักการการทำงานของเขาใช่ไหมครับคุณบิวตี้ครับ
ใช่ค่ะคือจริงๆ เราต้องอธิบายก่อนว่าเรื่องของความอ้วนเนี่ยมันมันหลากหลากหลายสาเหตุ อย่างของน้องปุ๊กกี้เนี่ยมีน้องหลังคลอดก็จะเป็นบวมน้ำเซลลูไลท์ก็จะหนักเยอะหน่อย
อืม
แต่ของน้องน้ำฝนเนี่ยหนักไปทางการกินนะคะ
อืม
แล้วหลักๆเลยของคนไทยก็คือการกินเนี่ยแหละ เนื่องจากอาหารไทยเนี่ยนะคะมันอร่อย ก็ทานเข้าไปมากกว่าที่ร่างกายต้องการจะรับ มันก็เลยมีการสะสมส่วนเกินที่มันเกิดขึ้นในระหว่างที่เรานอนหลับเนี่ยนะคะ รวมไปถึงการขาดการออกกำลังกาย
อืม
แล้วก็ การทานอาหารที่มันไม่ดีนะคะ ทานของทอดแล้วก็ junk food เยอะๆ น้ำอัดลมเนี่ยนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งชากาแฟที่มันผสมนมผสมน้ำตาลเนี่ยนะคะ ก็มีผลด้วย จริง ๆ แล้ววันนี้เนี่ยเราต้องกลับมาดูแล้วเรื่องของอาหารการกินเป็นหลักนะคะว่าเรากินแบบไหนนะคะ you are what you eat กินยังไงก็เป็นแบบนั้นเลย ออกกำลังกายตามที่ร่างกายเราไหว ไม่ใช่ว่าหนักร้อยกว่ากิโลแล้วไปแอโรบิก
อืม
อันนี้ไขข้อก็จะไปก่อนนะคะ จริงๆ แค่เรา cardio นะคะ เดินชันเนี่ยสัก สี่สิบห้า นาทีขึ้นไปต่อวัน ก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
แล้วก็มีตัวช่วยดีๆนะคะ อย่างที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ย จริง ๆ แล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราไม่มีขายในเมืองไทยนะคะ เราทำเพื่อส่งออกไปที่อเมริกาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
มีเลขที่การจัดจำหน่ายมีอย.เรียบร้อย เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลรูปร่างตัวแรกเลยนะคะ ที่ส่งออกไปอเมริกาได้ มีเลขที่การจัดจำหน่ายเรียบร้อย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเฉพาะในรายการอย่างที่น้องปุ๊กกี้บอก โทรเข้ามา ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง ห้า ศูนย์ สายแรกนะคะ บอกชื่อรายการรับสิทธิพิเศษไปเลยค่ะ สูงสุด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความพิเศษของเขามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือต้องเห็นผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักสัดส่วนจะมากินปุ๊บ ปีหนึ่งหรือว่า สอง เดือน สาม เดือนถึงจะค่อยๆ ลงเนี่ยอันนี้ยากนะคะ
เราไม่ไหว
วันนี้ของเราเนี่ยสองสามวันก็เห็นผลแล้วนะคะ รวมถึงออกแบบให้ใช้ง่ายไม่ยุ่งยากดื่มหนึ่งซองผสมน้ำแบบที่เราเห็นดื่มแล้วก็ทานอาหารได้เลยทันที ในสูตรเร่งด่วนแนะนำเป็นเช้ากลางวันเย็นเลยจนได้รูปร่างที่พึงพอใจก็ลงมาเหลือสองซองต่อวันได้
ครับ
แล้วก็เป็นมิติใหม่ในการดูแลเรื่องของรูปร่างแล้วก็น้ำหนักนะคะ สูตรเดียวแก้ไขได้ทุกปัญหาความอ้วนเลยนะคะ และต้องปลอดภัยเพราะว่าอะไร วันนี้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลรูปร่างเนี่ยมันเยอะนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ คนหลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยมีอย.สักพักโดนยึดละแต่ของเราเนี่ยนอกจากอย.ไทยแล้วเรามีอย.อเมริกาด้วยนะคะ
อืม
สกัดจากธรรมชาติค่ะจากกาซิเนียนะคะ ได้ เอช ซี เอ ออกมานะคะ หลายคนบอกว่าอ๋อส้มแขกหลังบ้านก็มี งั้นไปเด็ดหลังบ้านทานเลยแล้วกัน <laughs> คือต้องบอกว่าถ้าทานสดเนี่ย toxin มันจะเยอะนะคะ
ค่ะ
หรือว่าพิษในตัวเนี่ยมันจะเยอะ ตัวนี้เราสกัดออกมาแล้วได้ เอช ซี เอ นะคะ ตัวนี้เองเนี่ยก็จะไปช่วย block burn แล้วก็ build block ไขมันใหม่ burn ไขมันเก่า build คือดึงเอาไขมันในเซลล์ออกมาใช้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราจะอิ่มเร็วขึ้น ปกติทาน สอง จาน อาจจะจานเดียวอิ่มก็หยุดได้เลยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็นอกจากนั้นเองสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเป็น Triple Plus คูณ สอง แล้ว เราส่งไปที่นิปปอนนะคะ ท่านดรพิเชษบอกเขาว่ามี เอช ซี เอ อยู่ เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เขาตีกลับมาบอกว่ามี เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดแปด คือมีมากกว่าที่เราเคลมไปนะคะ แล้วก็เห็นผลเร็วขึ้น แต่ยังสิทธิพิเศษเท่าเดิม นอกจากนั้นเองอย่างที่เราบอกว่าของเราเนี่ยนะคะ ส่งออกไปอเมริกาเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ มีเลขที่การจัดจำหน่ายเรียบร้อย ถ้าฝรั่งตัวใหญ่อย่างลดเนี่ย คนไทยอย่างเราตัวเท่ามดลดแน่นอน ไม่ต้องกลัว
ทีนี้คนที่มีปัญหาเรื่องของความอ้วนในหลักรูปแบบเนี่ยสามารถโทรศัพท์เข้าไปปรึกษาก่อนได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรามี consult อยู่ปลายสายด้วยนะคะ ต้องเข้าใจเรื่องของปัญหาความอ้วนอย่างที่บอกว่ามันมีหลากหลายปัญหานะคะ
อืมอืมอืม
สูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ มีส่วนเกินเฉพาะจุดหรือเปล่า ก็โทรไปสอบถามกันได้ ศูนย์ สอง อง แปด หก สอง สองพัน นะคะ ต้องบอกว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยเทียบเท่ากับตัวหนัง สองสามใบเท่านั้นเอง
อืมอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
ตัวผู้หญิงอะเนาะใช่ไม่ได้หรอก
วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปเลยเนาะ คือคือเขาเขาเป็นคนที่เจอเราข้างนอกบ่อย แล้วเขาก็จะบอกว่าเมื่อก่อนนี้ก็ไม่รับงานเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งคือเวลามันมันไม่ได้รูปร่างทำงานลำบาก
ค่ะ ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ทีนี้พอเดี๋ยวนี้พอหุ่นดีปุ๊บกลับไปเล่นละครแล้วใช่ไหม
กลับไปเล่นละครตอนนี้มีละครต่อเนื่อง
อืมอืม
เออ
ตลอดก็คือยิ่งกินยิ่งสวยยิ่งรวยยิ่งสาวไงโอ้มัน
ค่ะ
อืม
ตรงสโลแกนเลยนะคะ
อืมอืมเหมือนไปรับลูกที่โรงเรียนเขาถามมารับน้องเหรอคะอะไร
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยล่าสุดพี่ช่างทำผมก็เอาไปสองกล่องลดไปอีกเกือบสิบกิโล
อย่างนี้
นะ
นี่ถ้าหากว่าไม่ดีจริงๆก็ไม่มาค่ะเพราะว่าอย่างปุ๊กกี้เองเนี่ยสามสิบเจ็ดกิโลยังลดได้เลยถ้าที่บ้านนะสิบกิโลยี่สิบกิโลง่ายมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าดีมากๆออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการดูแลอาหารการกินโภชนาการพวกนี้สำคัญหมดนะฮะกับเรื่องของน้ำหนักตัว
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เอาสิทธิพิเศษแล้วก็เอาประสบการณ์ดีๆมาแชร์ให้แฟนรายการนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีทั้งเรื่องดีๆแล้วก็เรื่องที่ค่อนข้างจะหนักสักนิดนึงนะคะครอบครัวหนึ่งตอนแรกเป็นครอบครัวปกติแต่ตอนหลังประสบอุบัติเหตุจนกระทั่งพิการนะคะเดี๋ยวไปเอาใจช่วยน้องมาผู้สู้ชีวิตกันค่ะ
อืม
เฮียขอยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสาม
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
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 มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีขายมานานแล้ว
กลับมาอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน พบกับอาจารย์สมชายหนองฮีอาจารย์สมภาคชูโชติอาจารย์พิษณุสกุลโรมวิลาศอาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณและอัศดาพรเขียวอ่อน ตัวแทนสี่ภาคที่จะผลัดเปลี่ยนกันมาเล่าข่าวทั่วไทยพาไปดูวิถีชีวิตท้องถิ่น ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่ม หนึ่ง สิงหาคมนี้ ดูช่องห้ากดหมายเลขหนึ่งแล้วพบกันนะคะ
สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วย ช่วยบรรเทา
กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวก่อนไปที่สกู๊ปพี่ช่วยน้องนะครับเรามีบรรยากาศดีๆเป็นบรรยากาศของความน่ารักของงานแต่งที่ก็หวานชื่นที่สุดอีกคู่หนึ่งของปีเหมือนกันแต่จะเป็นใครเอาไปดูพร้อมกันครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ถือเป็นฤกษ์มงคลที่ดี รองศาสตราจารย์ศรีวงศ์สุมิตร นางปิยฉัตรบุญเยาวลักษณ์ และนายเกษม นางวิลาวัลย์ลีลายุวพันธ์ จึงได้เชิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีมงคลสมรส ระหว่างนางสาวโสภิตาสุมิตร และนายหริตลีลายุวพันธ์ โดยงานช่วงบ่ายได้ทำพิธีสมรสแบบคาทอลิก ณ โบสถ์เซนต์หลุยส์พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายหลายต่อหลายท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นพยานรักในครั้งนี้ ด้วยความยินดีกับบ่าวสาวอย่างชื่นมื่น ส่วนในช่วงเย็นได้มีการจัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสแบบค็อกเทล ณ ห้องรอยัลมณีบอลลูม โรงแรมเลอเนซองราชประสงค์ ซึ่งบรรดาแขกผู้มีเกียรติได้มาร่วมแสดงความยินดีแก่คู่บ่าวสาว ซึ่งบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและรอยยิ้มแห่งความสุขของบ่าวสาว จนทำให้แขกที่มาร่วมงานอิ่มอกอิ่มใจกันเลยทีเดียว
อิด
เนาะ
อิดมากพูดเลย
ค่ะอิดอะอิดอะไรคะ
แต่เราไม่ควรจะแต่งงานอีกรอบสองรอบสามนะคะ
เออเออ ใช่ค่ะแต่เจ๊จัดจะแบบว่าเหมือนจัดงานครบรอบก็ได้เพราะว่าแบบงานนี้คือทั้งอบอวลไปด้วยความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวในเวลาเดียวกัน
ใช่ อิจฉามากเลยอ่ะน่ารักเจ้าสาวสวยสวย
เนาะ ใช่ไหมคะปกติเราจะเห็นเจ้าสาวในชุดสีขาวนี้แบบชุดสีแบบเมทัลลิกสวยมากค่ะ
เนาะอืมนะฮะอ่ะยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะ มาที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราต้องไปส่งกำลังใจกันให้เยอะๆเลยเรื่องของน้องมาร์กนะคะมาจากครอบครัวยากจนที่สู้ชีวิตหลังจากเกิดอุบัติเหตุขึ้นจนทำให้มีสมาชิกพิการ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้ในสกู๊ปพี่ช่วยน้องกันค่ะ
แต่วันที่เกิดเหตุน่ะเขาบอกว่าคุณพ่อทานเหล้ามาก เมามาก แล้วก็เป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับที่คุณแม่จะต้องจะต้องกลับกลับมาจากทำการไปแสดงละครแก้บนแล้วล่ะ เขาก็รีบคงจะรีบมาด้วยความเร็วก็เลยรถไปชนกับเสาหลักกิโลพลิกคว่ำ เกือบหกโมงเช้าค่ะคุณหมอก็เรียกคุณแม่ไปคุยว่า ตอนนี้ร่างกายน้องนะไม่ไม่ตอบสนองอ่ายาทุกๆทุกๆส่วนที่หมอให้แล้วล่ะเพราะว่า ยายามันเข้าไปไม่ถึงแล้วจะมีการผ่าตัดอีกหนึ่งรอบ คุณแม่บอกว่าถ้าคุณหมอทำอะไรได้ถ้าถ้าที่น้อง มีชีวิตรอดคุณหมอก็ทำ
นั่นเป็นคำบอกเล่าเหตุการณ์ในคืนที่น้องมาร์คประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาหลักกิโลเมื่อสามปีก่อน และตกอยู่ในอาการโคม่าต้องใช้เวลารักษาตัวอยู่อีกเกือบปี อุบัติเหตุคืนนั้นได้เปลี่ยนชีวิตน้องมาร์คจากที่เคยเป็นเด็กชายปกติกลายเป็นเด็กพิการทางสายตาและสมอง ตาข้างขวานอกจากจะลืมไม่ได้แล้วยังมีน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลาทำให้น้องมาร์คต้องพกผ้าเช็ดหน้าติดตัวไว้เสมอทั้งสำหรับเช็ดน้ำตาและเลือดกำเดาที่มักไหลอยู่บ่อยๆเนื่องจากไม่มีสันจมูก หากอากาศร้อนจัดก็จะทำให้เลือดกำเดาไหลหยดมาทันที ซ้ำร้ายไปกว่านั้นน้องมาร์คยังมีรอยแผลเป็นยาวบนใบหน้าจากการเย็บผิวหน้าที่เคยเปิดออกตอนประสบอุบัติเหตุ และรอยแผลนี้ยังคงสร้างความเจ็บปวดให้กับน้องมาร์คจากคำล้อเลียนของเพื่อนๆ
วันแรกที่ไปเลยโดนล้อ อ่ะโดนล้อไอ้หน้าผีไอ้เด็กตาบอดไอ้บอดอะไรเงี้ย
แม่ให้กำลังใจน้องว่ายังไงบ้างคะตอนนั้น
บอกว่าหนูต้องสู้เข้มแข็งเดี๋ยวหนูก็หายเพราะว่าตอนเนี้ยเราไปรักษาที่โรงพยาบาลดีแล้วเดี๋ยวหนูก็หายเหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวตาหนูก็มองเห็นเดี๋ยวคุณหมอก็ทำอะไรให้ได้หนูต้องเข้มแข็งและเก่งให้เหมือนแม่เนี่ย
ครอบครัวของน้องมาร์คไม่ได้มีฐานะร่ำรวย คุณแม่ของน้องเองก็เป็นผู้พิการนิ้วมือและนิ้วเท้าทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ รายได้ส่วนหนึ่งมาจากการรับจ้างเป็นแม่บ้านและจากคุณตาคุณยายที่เก็บของเก่าขาย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ทำให้น้องมาร์คย่อท้อต่ออุปสรรค เขายังคงมุมานะตั้งใจเรียน บ่อยครั้งที่ไปช่วยคุณตาเก็บขวดมาขายแลกเงินเพราะน้องรู้ดีว่าครอบครัวของเขายังต้องมีค่าใช้จ่ายอีกมากทั้งสำหรับการใช้ชีวิต การศึกษาและการรักษาอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ซึ่งน้องมาร์คกำลังจะเข้ารับการผ่าตัดใหญ่บนใบหน้าอีกครั้งในปลายปีนี้ค่ะ
ท้อไหม
ไม่ท้อ
บอกตัวเองว่าไงต้องกลับมาให้ให้กลับมาหายให้ได้บอกตัวเองว่าไง
ต้องกลับมาหาให้ได้
ดีใจไหมได้กลับไปโรงเรียน
ดีใจกลับไปหาเพื่อน
อืมพอไปเจอเพื่อนวันแรกแล้วเป็นไงบ้างลูก
ดีใจใหญ่
คุณผู้ชมสามารถส่งความช่วยเหลือให้กับน้องมาร์คมาได้ตามเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะคะ น้ำใจและความห่วงใยของคุณผู้ชมที่ส่งถึงน้องมาร์คอาจช่วยเปลี่ยนเขาให้กลับมามีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้งได้ค่ะ
อืม
ดีใจจังที่ยังเห็นสังคมไทยให้การช่วยเหลือน้องอยู่
ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าใครก็ตามนะครับที่เป็นพี่ๆทั้งหลายแล้วอยากจะช่วยเหลือน้องและครอบครัวของน้องนะครับก็สามารถโอนเงินผ่านบัญชีของคุณแม่
อืม ค่ะ
ปุกทองคำแก้วนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องมาร์คได้นะครับที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาวิเศษชัยชาญนะครับเลขที่บัญชีขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับเจ๊แหม่มย้ำให้อีกครั้งนะฮะศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ห หนึ่ง แปด เก้า ขีด เจ็ด เจ็ด ห้า ขีด หนึ่ง ชื่อบัญชีก็คือนางสาวปุกทองคำแก้วครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า แปด สอง
ใช่ค่ะก็เนาะโทรไปสอบถามให้กำลังใจก็ได้นะคะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อยากจะให้ส่งกำลังใจกันให้เยอะๆเลยเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันคือน้องเนี่ยมีทั้งอุปสรรคเรื่องของร่างกายหลังประสบอุบัติเหตุไหนจะโดนเพื่อนล้อแต่น้องก็คือยังตั้งใจไปเรียนสม่ำเสมอแถมยังช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้าน
อืม อืม ตอนแรกยังคิดว่าคงไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าเพื่อนล้อมากๆนะฮะเสียกำลังใจแต่ว่าโอ้โหน้องก็สู้
ค่ะ อืม ค่ะ อืมสู้อ่ะ
แบบไปเรียนแบบในขณะที่กลับมาก็ยังช่วยงานแม่อย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะที่สุดเลยน้องมาร์กนะคะ
นะครับอ่ะช่วยกันนะครับเดี๋ยวจะเอารายละเอียดนี้ไปฝากเอาไว้ในแฟนเพจของรายการเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าไปกดไลค์ได้นะฮะตามแฟนเพจได้ที่ห้าเช้าเมาส์ใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนคำคมวันนี้จากแฟนเพจคำคมอมยิ้มชอบมากเลยครับเขาบอกว่า
อืม
เราไม่ต้องไปยืนในตำแหน่งที่ดีที่สุด
ค่ะ
ขอแค่เรามีความสุขในจุดที่ยืนก็พอ
โอ้ชอบขอบคุณคำคมอมยิ้มนะคะใช่เลย
เนาะท้อท้อหมดกำลังใจนี่
อืม ค่ะ
มีความสุขกับสิ่งที่เราทำพอแล้ว
ใช่ใช่บางทีจุดที่เรายืนอยู่อ่ะเราอาจจะไม่รู้ไงมันมีความสุขแค่ไหนนะคะมองที่สิ่งดีๆสิ่งลบๆอย่าไปมองอืมค่ะ
อืม ใช่ นะครับอ้าววันนี้เวลาหมดแล้วครับ
ค่ะ
เนาะฝาก ไอ จี ของเจ๊แหม่ม
ค่ะ
เข้าไปคุยได้เมาส์ได้นะครับที่ ดีเจเจ๊แหม่มครับและดูรายการย้อนหลังของเราได้ที่ห้าเช้าเมาส์ใหญ่ครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะของลุงน้ำก็แอดลุงน้ำปาจารีนะคะวันนี้ขอบคุณเสื้อสวยๆจากปิงแอนเจด้วยค่ะ
พรุ่งนี้เจอกัน แปดโมงสี่สิบห้านาทีเหมือนเดิมนะครับททบห้ากดเลขหนึ่งเจอเรานะฮะเจ๊แหม่มกับน้องลูกน้ำในห้าเช้าเมาส์ใหญ่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าเช้า สวัสดีค่ะ